ยังอยู่ที่เรื่องของการตรวจสอบปริมาณข้าวในสต็อกของรัฐบาลนะครับ หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่ามีวิธีการตรวจสอบอย่างไร และรู้อย่างไรนะครับว่าอยู่ครบติดตามจากรายงานเลยครับ
การตรวจสอบข้าวในโกดังกลางทั่วประเทศที่คาดว่าจะมีกว่า สิบแปด ล้านตันนั้น หากจะให้แม่นยำต้องดำเนินการหลายขั้นตอน หลังจากไขกุญแจเปิดเข้าไปในโกดัง ต้องดูเอกสารหลักฐาน ซึ่งจะแปะไว้หน้ากองข้าวบอกถึงจำนวนกองข้าวในโกดัง และปริมาณข้าวในแต่ละกองว่ามีเท่าไหร่ จากนั้นคะเนด้วยสายตาว่าการจัดเรียงกระสอบข้าวเป็นระเบียบหรือไม่ ส่วนจะเช็คว่าจำนวนข้าวครบหรือไม่นั้น ต้องวัดด้วยสูตรทางคณิตศาสตร์ กว้างคูณยาวคูณสูงของกองข้าวนั้นๆ ซึ่งก็จะออกมาเป็นจำนวนกระสอบข้าวในแต่ละกอง หลังจากนั้นจึงเปรียบเทียบผลตรวจที่ได้ว่าตรงกับที่ระบุไว้ในเอกสารหน้าคลังหรือไม่ จากนั้นก็จะสุ่มเก็บตัวอย่างข้าวจากกองไปตรวจสอบคุณภาพที่เรียกกันว่าฉ่ำข้าว เป็นการใช้อุปกรณ์เหล็กแหลมเป็นท่อ เสียบเข้าไปในกระสอบข้าว เพื่อเอาข้าวบางส่วนออกมาตรวจสอบ การตรวจสอบปริมาณข้าวในโกดังกลางของรัฐบาลนั้นนะคะไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะบริเวณภายนอก หรือการจัดเรียงภายนอกเท่านั้นนะคะแต่เรายังต้องตรวจลึกเข้าไปถึงภายในนะคะต้องมีการเจาะลึกลงไปค่ะเพื่อจะได้รู้ถึงปริมาณและคุณภาพข้างในโกดังอย่างแท้จริงค่ะ เพื่อให้ทราบผลที่ละเอียดขึ้นทั้งจำนวนและคุณภาพจากกลางกอง ว่ามีการปะปนหรือเสื่อมคุณภาพหรือไม่ ก็มีสูตรการวัดอีกเช่นกัน โดยจะต้องขึ้นไปจุดสูงสุดของกองข้าว สุ่มเลือกจุดตรวจ จากนั้นเอากระสอบออกทางกว้าง สาม กระสอบ ทางยาว ห้า กระสอบ และลึกลงไปกลางกองข้าวอีก สิบห้า ชั้น แล้วสุ่มฉ่ำข้าวเก็บตัวอย่างต่อ แต่หากว่าข้าวเสื่อมหรือเน่าก็จะพบในขั้นตอนนี้ทันที ซึ่งบางแห่งพบข้าวเสื่อมเป็นก้อนเน่าคากระสอบ หรือบางแห่งก็ป่นเป็นผง บางแห่งเก็บรักษาไม่ดีก็จะพบมอดขึ้นเต็ม
เทคนิคการสุ่มตัวอย่างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าเราก็ต้องสุ่มให้มันกระจายมากที่สุดเพื่อให้ให้มันสามารถ เป็นตัวแทนของของกองข้าวแต่ละกองเนี่ย
หลังจากเก็บตัวอย่างข้าวได้แล้ว จึงส่งไปยังห้องแลบเพื่อวิเคราะห์คุณภาพข้าวต่อ โดยเจ้าหน้าที่ชุดตรวจยืนยันว่าหลังการตรวจสต็อกข้าวจะไม่มีการเคลื่อนย้ายข้าวแม้แต่กระสอบเดียวออกจากโกดัง
เราล็อกต่อฮะไม่ใช่ว่าตรวจแล้วเราเปิดเสรีไม่ใช่ครับ การที่จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อมีออเดอร์กระทรวงพาณิชย์ให้ทำการขนข้าวเพื่อส่งในออกการออกจำหน่ายหรืออย่างไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีหลักฐานแล้วเราถึงจะมาเปิดคลังให้พร้อมกับเช็คปริมาณที่เข้าและออกจากคลังอีกครั้งหนึ่งครับ
การตรวจโกดังข้าวที่ละเอียดในทางปฏิบัติทำได้ยาก เพราะต้องใช้เวลางบประมาณและกำลังคนจำนวนมาก ที่สำคัญต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตของคนที่ตรวจด้วย